ในคลิปนี้นะคะมิก็จะขอพาทุกคนมาเที่ยวที่ทางเดินศึกษาธรรมชาติสวนป่าชายเลนทูลกระหม่อมค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีอีกชื่อว่าวนอุทยานชะอำอยู่ห่างจากชายหาดชะอำประมาณ 500 เมตรค่ะ ผู้ร่วมทางของเรานะคะ ก็จะมีคุณปู่ คุณย่า พี่อ๋อม แล้วก็อาภพค่ะ เราก็จะเดินกันเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเวลาที่เราเดินมากันเนี่ยเป็นเวลาประมาณเที่ยงวันค่ะ แดดร้อนสุดๆ แต่ว่าทุกคนก็สู้กันมากๆเลยนะคะ เดินเข้ามาสักพักก็จะเจอป้ายแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็จะมีการบอกประวัติความเป็นมา แล้วก็ต้นไม้นะคะ ที่ปลูกในที่นี่ว่ามีต้นอะไรบ้าง ถึงอากาศจะร้อนสักแค่ไหนแต่ความหวานที่อาภพกับพี่อ๋อมมีให้กันเนี่ยก็ไม่มีแผ่วเลยนะคะ วันนั้นที่มาเป็นวันวาเลนไทน์พอดีค่ะ ทั้งสองคนก็สวีทกันแบบสุดๆ เดี๋ยวมิ้นก็จะขอบอกเล่าประวัติของที่นี่คร่าวๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะเผื่อใครอยากจะทราบว่าประวัติความเป็นมาของที่นี่เป็นยังไงบ้างค่ะ วนอุทยานชะอำนะคะ เป็นพื้นที่ป่าผืนเดียวใจกลางเมืองท่องเที่ยวของอำเภอชะอำค่ะ มีทางคมนาคมที่สะดวก จึงเหมาะสมเป็นพื้นที่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ รวมไปถึงการท่องเที่ยวเชิงนิเวศค่ะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มานะคะ ก็จะมาเข้าค่ายพักแรม แล้วก็กางเต็นท์กันค่ะ พักขาจากการเดิน แวะมาถ่ายรูปกันสักเล็กน้อยค่ะ มิ้นก็ได้รับหน้าที่เป็นตากล้องส่วนตัวให้พี่อ๋อมนะคะ เดี๋ยวจะแนบรูปให้ดูค่ะ ว่ารูปที่มิ้นถ่ายออกมาสวยงามขนาดไหน หลังจากที่ได้รูปที่ต้องการแล้ว เราก็มาเดินกันต่อค่ะ ถึงอากาศจะร้อนแต่แน่นอนว่าเราก็จะไม่หยุดตีกันค่ะ มีการเหยียบเงากันเล็กน้อย พอเป็นสีสันในชีวิตนะคะ ถ้าไม่ได้ตีกันแล้วจะนอนไม่หลับ ที่พวกเรามากันในวันนี้นะคะ เพราะว่าคุณย่าของมิ้นเนี่ยอยากจะมาขึ้นหอคอยที่นี่มาก และนั่นค่ะ คือหอคอยของที่นี่ที่คุณย่าของมิ้นอยากมาขึ้นนะคะ คนชุดสีฟ้าคนนั้นเองที่อยากจะมาขึ้นหอคอยค่ะถึงอากาศจะร้อนจัดแต่คุณย่าก็สู้สุดๆ เพราะว่าอยากจะมาเที่ยวที่นี่มากนะคะ แดดจ้าขนาดนี้ หมวกก็ไม่มี ร่มก็ไม่มี ยังโชคดีนะคะที่มิ้นทาครีมกันแดดมา ไม่อย่างนั้นหน้าไหม้แน่ๆ หน้ามิ้นตอนนี้ก็คือบอกบุญไม่รับแล้วค่ะ เพราะว่ามันร้อนสุดๆ เดินกันมาสักพักนะคะ เราก็จะเจอสะพานแขวน ซึ่งสะพานแขวนของที่นี่ถ่ายรูปออกมาได้สวยมากค่ะ เดี๋ยวมิ้นจะแนบรูปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ หลังจากที่เราถ่ายรูปตรงสะพานแขวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอป่าชายเลนกันค่ะ ซึ่งป่าชายเลนตรงนี้นะคะ ก็จะมีสัตว์นานาพันธุ์ทั้งปูลม ปูแสม ปูก้ามดาบ เดี๋ยวมิ้นก็จะซูมให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่ามิ้นเจอตัวอะไรบ้าง แต่นั่นคือปูก้ามดาบค่ะ ส่วนต่อมานะคะ เป็นปลาตีนค่ะ ซึ่งปลาตีนตัวใหญ่มาก มันกำลังเกิดจากป่าชายเลนเลยนะคะ ชมสัตว์กันพอประมาณ พวกเราก็เตรียมตัวที่จะเดินขึ้นหอคอยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะขึ้นหอคอยมิ้นก็ขอเซลฟี่กับสัตว์น้ำสักเล็กน้อยนะคะ มาดูกันค่ะว่าตัวที่มิ้นเจอคือตัวอะไร และสัตว์ที่มิ้นเจอนะคะคือ ปูก้ามดาบค่ะ ตัวน้องไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่ากล้ามน้องใหญ่มาก จึงชื่อว่าปูก้ามดาบค่ะ เพราะว่ากล้ามใหญ่กว่าตัวนะคะ บันไดที่ขึ้นนะคะ ก็มีความชันพอสมควร ถ้าใครที่เดินไม่ค่อยไหวเนี่ย มิ้นแนะนำให้จับราวบันไดค่ะ แต่ถ้าใครเดินไหวก็ค่อยๆเดินกันขึ้นไปนะคะ คนที่จะเดินขึ้นหอคอยนะคะ ก็จะมีมิ้นท์ อภพ แล้วก็คุณย่าค่ะ ส่วนพี่อ๋อมกับคุณปู่นะคะ ขอยืนรออยู่ข้างล่าง เนื่องจากว่าทางขึ้นมันค่อนข้างสูง แล้วพอมองลงมามันก็หวิวท้องค่ะ ทั้งสองคนก็ถือคติว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่คงไม่ขอลองนะคะ อันนี้เพิ่งขึ้นได้ประมาณครึ่งทางเองนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่าการมองวิวลงมาเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่สบายหูสบายตาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราได้เห็นวิวทัศน์ที่เขียวชอุ่มเลย ตอนนี้ทั้งสองคนก็กำลังตกลงกันอยู่ค่ะ มิ้นก็ขอขึ้นมาก่อนเลยนะคะ ไม่รอแล้วค่ะ และในที่สุดมิ้นก็เดินถึงหอคอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เย้ ซึ่งนี่ก็เป็นชั้นบนสุดเลยนะคะ ดูค่ะว่าวิวทัศน์สวยสดงดงามขนาดไหน ส่วนตัวมิ้นเป็นคนไม่กลัวความสูงนะคะ การขึ้นบันไดมาดูบนหอคอยเนี่ยก็เลยไม่ได้เป็นอะไรที่ท้าทายอะไรมิ้นมาก เพราะว่ามิ้นเป็นคนที่ชอบความสูงอยู่แล้ว ขึ้นเล่นเสียวๆเนี่ยมิ้นก็ชอบค่ะ ทางที่มิ้นจะลงนะคะ มิ้นจะลงเป็นบันไดชั้นนอกค่ะ คือเขาจะมีชั้นในกับชั้นนอกนะคะ ชั้นในคือตรงที่มิ้นเดินขึ้นมา แต่ว่าชั้นนอกคือชั้นที่มิ้นจะเดินออกไปค่ะ เราสามารถเดินขึ้นลงได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ถ้าทางชั้นนอกเนี่ยขั้นบันไดจะเล็กกว่า ส่วนถ้าชั้นในเนี่ยขั้นบันไดจะใหญ่กว่าค่ะ คุณย่าก็ขอนั่งพักสักครู่หนึ่งนะคะ ทุกคนเห็นสีฟ้าตรงนั้นไหมคะ ตรงนั้นเป็นชายหาดชะอำค่ะ ซึ่งอยู่ห่างไกลกันไม่มากเลยนะคะ มิ้นก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบการมาเที่ยวของมิ้นในครั้งนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย